สนับสนุนโดย ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอัน จากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยา และร้านสะดวกซื้อทั่วไป ปุ๋ยตรากระต่าย สูตร สิบหก แปด แปด มาตรฐานมาครบ คุณภาพมาคุ้มผลผลิตมาชัวร์ แว็กซี่คาร์วอชล้างแล้วเคลือบเงาทันที ไอชิน น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม เกสรน้ำมันพืชคุณภาพ ได้รับการการันตีรสชาติในระดับสากล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับทุบโต๊ะข่าวช่วงที่สองกับคุณพุทธอภิวรรณผมสารวัตรกิจพานิชครับ
คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้เราติดตามกันมาที่นครพนมนะครับเป็นลูกเขยจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมฮะชื่อว่าสมพรจะเข้าไปง้อเมียเขาแยกจากเมียมาประมาณหนึ่งเดือนเพราะเมียเองเนี่ยก็รับกับนิสัยของเขาไม่ได้ปรากฏว่าตัวสมพรครับกลับมาง้อเมีย
พวกเขามีการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่รออยู่ ต้องฝ่าฟันทั้งสายลมและสายฝน จากทวีปหนึ่งไปอีกทวีปหนึ่ง แต่มีห่านตัวหนึ่งที่คิดไม่เหมือนใคร ถ้าจะบินทั้งทีก็เลือกบินสบายกว่าเดิมเลยดีไหม
พ่อครับใกล้ถึงยังครับ
ขอแนะนำ Caltex Rewards ดาวน์โหลดและสมัครเลยผ่านแอป Caltex Go ยิ่งขับยิ่งเติมยิ่งได้คะแนน แลกรับสิทธิประโยชน์มากมายที่จัดให้เฉพาะคุณ สะสมความสุขสนุกทุกเส้นทาง รีบสมัครกันได้เลยกับ Caltex Rewards
Shopee สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดใหญ่มาก ที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee ส่งฟรีแบบนี้ช็อปกระจายแจกโค้ดลดมากมายดีลเด็ดอีกมากมายมาช็อปกันไหมช็อป สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ช็อปเลยที่ Shopee
ใหม่เซนกะ Perfect Whip with C Poreless Glow โห รูขุมขนกว้าง ผิวหมอง ต้องนี่เซนกะวิปโฟม ด้วย Japanese Yuzu Extract สะอาดลึกเจ็ดประการ ให้รูขุมขนดูเล็กลง ผิวสวยดู glow bright ขั้นสุด
เซนกะ
หลุดจากความกดดัน แล้วมาปล่อยอารมณ์กับ Moccona Trio Rich and Smooth ที่หอม อร่อยลงตัว ดื่มด่ำ moment ความสุขนี้ที่มีแค่คุณเท่านั้น
โลกเปลี่ยนเมื่อ Willis Carrier คิดค้นเครื่องปรับอากาศเครื่องแรกของโลก และเราไม่เคยหยุดคิดค้นนวัตกรรม
ลดอุณหภูมิ
กำลังปรับอุณหภูมิ
ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สบายขึ้นสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ช่วยให้อากาศสะอาดสำหรับทุกคนในบ้าน เราเปลี่ยนโลกแต่ไม่เคยเปลี่ยนความตั้งใจ ที่จะเป็นเครื่องปรับอากาศที่ดีที่สุดของคุณ
Carrier.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
อนาคตไม่ต้องกังวลกับค่ารักษาที่เพิ่มขึ้นด้วย Ocean Life Enjoy Health คุ้มครองครอบคลุมเหมาจ่ายสูงสุด ห้า ล้านบาทต่อครั้ง เมื่อเจ็บป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลชั้นนำสบายใจไม่ต้องสำรองจ่าย ประกันสุขภาพที่โอ้มั่นใจจาก Ocean Life ไทยสมุทร
ทำไมวันนี้หอมจังเลย
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่ หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น
รักเลย เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริม รถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อแทรกเตอร์คูโบต้า L Series Special วันนี้ เลือกโปรเลยจะโปรฟรีดาวน์ โปรผ่อนยาว สูงสุด สิบแปด เดือน หรือโปรคุ้ม ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาและส่วนลดค่าอะไหล่ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
ติดหลังคาโซล่ากับ เอส ซี จี ให้อะไรที่มากกว่า มากกว่าความคุ้ม คือไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย เพื่อชีวิตที่สลับโหมดได้ตามใจ ไม่ใช่แค่ใช้งานง่าย แต่ต้องมั่นใจตั้งแต่วันแรกที่ติดตั้ง รับประกันนาน ยี่สิบห้า ปี ดูแลแบบ One Stop Service เอส ซี จี Solar Roof Solutions ขั้นสุดของหลังคาโซล่าที่คุณมั่นใจ
Oral B สีฟันช่วยด้วย ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน สาม วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน สาม วัน
ไปดูกันบ้านไหนเลือกนมข้นหวาน Carnation Plus
เต็มรสนม หอมข้นมัน อร่อยกันได้ทุกบ้าน เพราะใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์
นมข้นหวานต้อง Carnation Plus
สังเกตความอร่อยสังเกตคาร์เนชั่น
เปิดมาอัดเต็มเต็มๆเชอร่าบอร์ดโปร ไม่แตกแถมยังเนียนด้วย เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่าย ประหยัดสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหนียวทน เรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
ทำไมวันนี้หอมจังเลย
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่ หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น
รักเลย
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองวาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst Lotion ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน มีสูตรกลางวันและกลางคืน ลองเลย
ทุกครั้งที่เจให้มีโอกับเขา เจจะกลายเป็น นักโภชนาการ พ่อลูกอ่อน บิวตี้ซาลอน ทั้งหมดที่เจเป็น เพราะอยากให้เขาขนสวย ตาใส แข็งแรง มีแมวต้องมีโอ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เมื่อก่อนเคยคิดนะครับว่าใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยปากก็สะอาดทั้งนั้น แต่ผมเพิ่งมารู้นะครับว่าปากสะอาดจริง ๆ เป็นยังไง ก็ตอนที่ใช้เทพไทยนี่แหละครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
Nespresso Vertuo นิยามใหม่ของเครื่องชงกาแฟ ด้วยเทคโนโลยีใหม่แห่งการสกัดกาแฟ พร้อมระบบการอ่านบาร์โค้ดจากแคปซูล ที่สกัดเอากลิ่นหอมจากเมล็ดกาแฟคุณภาพ และฟองกาแฟเครม่าอันเนียนนุ่ม Nespresso Vertuo นิยามใหม่ของเครื่องชงกาแฟ Nespresso What else?
ฝ้าแดดลึก จุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา
ครั้งแรกกานิเย่แอมพูเซรั่มวิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง สามเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนฝ้าแดดลึก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนจุดดำผิวหมองคล้ำใต้ตา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใน หก วัน
แบบโดสแค่ สามสิบเก้า บาท
กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ก็มั่นใจกับชุดขาวเจิดจ้า บอกลากลิ่นอับ โอโมพลัสช่วยสลายกลิ่นอับ ขาวสว่าง สีสันสดใสตั้งแต่แรกซัก โอโมพลัส ยี่สิบ บาท จำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
สนับสนุนโดย ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่ แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน Lobster สีตรากุ้งจากอุไรเพน ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์อันนี้ก็